ขอเชิญท่านสาธุชนท่านทั้งหลายที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนที่มีความชอบในคลิปบทสวดมนต์นี้ ฝากท่านทั้งหลายให้กดไลค์ที่ปุ่มนี้ และถ้าท่านอยากเผยแพร่ให้กดแชร์ตามดังรูปที่ปรากฏอยู่นี้ และถ้าท่านทั้งหลายต้องการติดตามคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิป ให้กดติดตามที่ปุ่มนี้ดังรูป รวมไปถึงให้กดรูปกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิปก่อนใคร และขอให้สาธุชนท่านทั้งหลาย จงประสบความสำเร็จบุญหนุนนำด้วยเทอญ ไปรับชมคลิปบทสวดมนต์ต่างๆได้เลยครับ บทสวดพระคาถาบูชาพระพุทธเจ้าหลวง เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เสริมบารมี ตำแหน่งหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการ มีโชคลาภวาสนาดี ทุกท่านทุกคนเทอญ เมื่อท่านทั้งหลายพร้อมแล้วว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระสยามมินโท วะโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัตกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 พระสยามมินโทวโรอิติ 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 พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัตกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระสยามมินโท วโรอิติ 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 พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัตกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระสยามมินโทวโรอิติ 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 พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัตกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระสยามมินโท วโรอิติ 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 พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัตกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระสยามมินโทวโรอิติ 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 พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัตกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังพระคาถาบูชา เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าหลวง จนครบ108จบแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายสำเร็จสมหวัง ทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ